สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ โอ้ไม่ได้ถ่ายตอนถอดเวทนะครับ ตอนนั้นขับไมโครยกเวทอยู่เลยไม่ได้ถ่ายนะ ไม่ได้ให้ทีมงานถ่ายให้นะ เดี๋ยวให้คุณโอ๊ตอัดฉีดก่อนครับ จะได้ ถอดง่ายๆหน่อยครับ ได้ไม่ค่อยเลอะ เสียโอ๊ตของเรา ดูครับ เจ้าส้มลายก็ ไม่ได้ออกนะครับ โอ๊ตบังน็อตนี่ค่ะยิงน็อตนี้ด้วย อันนี้ก็ต้องถอด เนี่ยอันนี้ก็ต้องถอดนั่น ถอดเหมือนคันนู้นเลย ต้องเอาออกให้หมด เหมือนกันเลยครับ เดี๋ยวให้คุณโอ๊ตอัดฉีดเสร็จเดี๋ยวขับไปข้างหน้าครับไปถ่ายน้ำมันไฮดรอลิกออกก่อน เดี๋ยวทีมงานส่งของเสร็จก็ให้มาช่วยถอดนะครับ ถอดรอช่างดมนะครับ โอ้เปลี่ยนมอเตอร์ใหม่นะครับเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่ค่อยยังชั่วครับเนี่ย โอ้เสียงนิ่มเลย เสียงนิ่มเลยครับ ตอนใส่ตัวนี้มอเล่มันใหญ่ครับโอ้เสียงดังมากเลย รอบมันจัดครับจะพังเอารอบมันจัดเกิน มอเตอร์เยอะแล้วนี่มีอยู่ข้างในอีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นมอเตอร์ของปั๊มลมนะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับเนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัวหงายปุ้งกีนะครับ เวลาเราโยก control ไปมันจะเร่งนะครับ ตัวนี้ ต้องซื้อถ้วยใส่นะครับ ถ้วยหายไปไหนไม่รู้ครับ ถ้วยลูกยาง ข้างในไม่รู้มีหรือเปล่า ข้างในก็ไม่มีครับ โอ้ข้างในมีครับสองตัว จริงๆไม่สั่นนะมาประกอบรอบนี้สั่นนะ สั่นทั้งคันเลย เครื่องนี้นะครับ เครื่องนี้ทำ1 ปีครับ1 ปีพังแล้ว ได้1 ปีพอดีครับ พังแล้ว1 ปีนี่พังแล้วครับ ยังไม่คุ้มเลย ตัวนี้อ่ะยังไม่ได้งานเลยครับ พังแล้วครับ โอ้ย พังทั้งสองนะครับ ทั้งสองตัวเลย ช่วงนี้ต้องใช้แบบนี้นะครับ นี่ ดินแข็งมากนะครับช่วงนี้ จะเริ่มฝนตกแล้วตกก็มาก็เปียกแต่ด้านบนครับ ล่างแข็งโป๊ก ต้องใช้ฟันปีศาจนะเหมือนฝั่งโน้นนะนู่น ตัวโน้นก็ปีศาจ อ่ะเดี๋ยวต่อกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะถอดให้ดูนะครับเสียอะไรบ้างนะครับ ติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผม